เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เพื่อหาทุนบูรณะซ่อมแซมและก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆภายในวัด โดยจัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงทั้งแบบกระไหลเงินแบบกระไหลทองและแบบรมดำ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอาร์มหูในตัว ด้านหน้ายกขอบเป็นเส้นนูนตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงพ่อโตด้านข้างทั้งซ้ายและขวามีพระอักษาวกพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรยืนหันข้าง ส่วนด้านหลังเป็นพื้นเรียบตรงกลางเป็นยันสาม แต่ไม่ระบุปีพุทธศักราชที่สร้างกำกับไว้ โดยหลังจากสร้างรุ่นแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ แล้ว หลังจากนั้นอีก ยี่สิบห้า ปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้มีการสร้างรุ่นสอง และรุ่นต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งยังคงรายละเอียดต่างๆเหมือนเหรียญเดิมปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทุกประการ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง พระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ